ฮัลโหล <laughs> มาเบิ่งแปลงผักคุณยายครับ มาเบิ่งแปลงผักคุณยาย เดือนสิบสอง เมษาปานนี้ก็ยังมี ผักกินเนาะ อ่อนซ้อน มะเขือเทศ บักหุ่งบ่มี อันนั้นต้นบักม่วงทำคอกแล้วมื้อนี้เจ็บมือต่อ ไปต่อก็บ่ได้ ไอ้ยา น้ำ น้ำบาดาล ใส่ติ่งหลิงเด้ พริกเครือ เจ้าของนอนอยู่เทิงเถียงพู้นล่ะ ร้อน ผู้หนึ่งก็อยู่ข้างล่าง นี่ ต้น อุ้ย ร้อนหลาย สิบสอง วันที่สิบสองเมษาร้อนหลาย สวนเพิ่นมาเบิ่งสวน เราจะบ่ถ่ายมัลเบอร์รี่ นี่เราก็มาเฮ็ดต่อ ถ่ายต่อนะ มื้อนี้ให้จ้างให้เขาเจ้า โค่นขี้ดินขึ้นครับ เพื่อจะสร้างเถียงนาน้อยครับ อยู่นี่แหละ สิบห้าคูณสิบห้า ราคา สามบาท บ่ต่อลืมต่อเขา เฮ็ดโดนเนี่ยนะตั้งแต่ ตั้งแต่สามโมงฮอดเที่ยงละ กำลังสิแล้ว สุดยอดอีหลี อืม สิบห้าคูณสิบห้า ราคา สามบาทครับ ถ่ายเบิด แปลนเบิดครับ สูงหนึ่งเมตรครับ สิบห้าคูณสิบห้า ความสูงหนึ่งเมตร น่าจะพักรถแล้วมั้ง ร้อนหลาย เที่ยงก็พักได้นะครับ ไม่ได้ ตรงนี้ที่คิดถึงเวลาไปอยู่สมุทรสาคร เราจะคิดถึงมาก ก็คือต้น เนี่ย สะเดาถวายครับ แล้วก็ สะเดาถวาย แล้วก็ มะม่วง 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 ปลูกสามปีแล้ว ก็พอได้ซิมอยู่ แต่ว่าซิมบ่เต็มหน่วย บ่ได้แบบว่า บำรุงหลาย เดี๋ยวนี้ก็บ่มีดอกครับดอกกระเจียว